สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะคะ มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับฟ้าขายรถมือสองนะคะ วันนี้นะฟ้าจะมารีวิวรถสวยๆคันนี้กันเลยค่ะพี่คะสวยมากเลยนะคะ บอกไว้เลยนะคะ คุณภาพโคตรสวยเลยนะพี่คะสภาพแจ่มๆแบบนี้เลยนะคะ น้องคันนี้นะคะ Toyota Yaris Ativ นะคะ 1.2 Ativ นะ ปี 2023 โอ้โห ปีใหม่ด้วยจ้ะพี่จ๋านะคะ รถปีใหม่ด้วยนะคะ เลขไมล์การใช้งานจะอยู่ที่ 25,000 กิโลเมตรนะคะ ถือว่าการใช้งานน้อยมากๆเลยนะ น้องคันนี้นะพี่ขานะคะ น้องคันนี้นะคะจะเป็นขนาด 4 สูบ 1,197 ซีซี 94 แรงม้าเลยนะจ๊ะ จะเป็น จะเป็นเจ้าของมือเดียวด้วยนะคะพี่ขานะคะ เจ้าของมือเดียวนะจ๊ะน้องคันนี้นะจ๊ะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ราคา 459,000 บาท ผ่อนในเรทฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ได้ทุกคันค่ะพี่ขาแต่น้องคันนี้นะคะผ่อนในเรทฟรีดาวน์ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดน้องคันนี้กันเลยค่ะพี่ขานี้เลยนะคะโหโคตรสวยเลยค่ะพี่ขาแบบนี้เลยนะ ไฟหน้านะคะ เดิมของโรงงานเลยค่ะพี่นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ นี่นะคะ สภาพยังดูแบบสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋านะคะ อย่างที่บอกนะคะ เลขไมล์การใช้งานคือน้อยมากๆเลยนะ นี่ป้ายแบรนด์โลโก้เดิมของโรงงานเลยจ้ะนะคะพี่จ๋านะคะไมล์แท้ด้วยพี่สามารถเอารถไปเช็คศูนย์ได้นะคะ สามารถเอารถไปเช็คศูนย์ได้นะคะ รถนะคะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำมาไม่จมน้ำไม่ไฟไหม้นะจ๊ะอย่างที่บอกนะคะ ที่บริษัทฟ้านะคะ ที่เพชรยนต์ของเรานะ เปิดมานานกว่า 24 ปี ปลูกเป็นที่ดินของตัวเองนะจ๊ะพี่จ๋าไม่ทำให้ตัวเองเสียชื่อเสียงอย่างแน่นอนได้รับรางวัลการันตีอย่างมากมายเลยค่ะพี่คะพี่ไม่เชื่อพี่ search ได้เลยนะคะ search Google ได้เลยจ้ะ search คำว่าบริษัทเพชรยนต์นะคะ ไม่ใช่เต็นท์ธรรมดาทั่วไปค่ะพี่ขาไม่ใช่เต็นท์ผ้าใบไม่ใช่เต็นท์ธรรมดาทั่วไปอย่างแน่นอนนะคะ รถร้านเรานะคะ ทุกคันไม่โดนแดดไม่โดนฝนนะจ๊ะดูได้เลยจ้ะพี่จ๋านะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารีวิวกันต่อนะคะฟ้าพูดเยอะไปหน่อยนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะมาชมในส่วนของรถคันนี้เลยจ้ะพี่จ๋าพี่จะได้เป็นสีขาวรอบคัน สีเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะ รอบคันไม่มีบุบไม่มีช้ำค่ะพี่นะ ดูได้เลยนะจ๊ะไม่มีบุบไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีรอยลักกิมด้วยนะจ๊ะล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ พี่ขาแม็กเดิมโรงงานยางพี่จะได้ยางของดันล็อปนะจ๊ะยางคันนี้นะคะ พี่จะได้ของปี 23 นะคะสัปดาห์ที่ 35 ปี 2023 นะคะ มากับตัวรถเลยจ้ะพี่จ๋านะคะ ยางมากับตัวรถเลยนะจ๊ะซื้อไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะจ๊ะรอบคันไม่มีบุบไม่มีช้ำนะจ๊ะไฟเลี้ยวกระจกข้างนะคะ จะมาไม่มีไฟเลี้ยวนะจ๊ะพี่จ๋านี่ที่กระจกนะจ๊ะแต่ว่ากระจกนะคะจะได้แบบว่าพับไฟฟ้ามาให้แล้วนะจ๊ะจะได้เป็นสีขาวนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ น้องคันนี้นะคะอ่ะกระจกนะคะ กระจกรอบคันเป็นเดิมของโตโยต้านะ นี่พี่สังเกตได้เลยนะคะ ถ้ามันไม่มีเขียนว่าโตโยต้านะพี่นะ ถ้ามันเขียนนอกเหนือจากคำว่าโตโยต้านะพี่นะ แสดงว่ารถไม่เดิมนะคะ แสดงว่า เปลี่ยนกระจกมา เคยเปลี่ยนกระจกมานะจ๊ะพี่จ๋า อันนี้คือกระจกเดิมของโรงงานเลยจ้ะพี่จ๋านะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันนะคะ คิ้วกันสาดก็เดิมของโรงงานเลยจ้ะ นะคะ นี่คิ้วกันสาดก็เดิมของยาริสเลยนะจ๊ะน้องคันนี้นะคะนี่ มาในส่วนของฝั่งประตูเลยค่ะพี่ขาแนบชิดสนิทแบบนี้เลยนะเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตเปิดมาดูด้านในกันก่อนเลยนะคะ ภายในพี่จะได้เป็นสีดำนะคะนี่เลยนะคะ จะได้เป็นสีดำนะคะ ฝั่งประตูนะคะ จะได้แบบว่านี่เป็นพลาสติกอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็เป็นพลาสติกอย่างดีเช่นกันเลยค่ะพี่ขานะคะนี่ปุ่มกดนะคะ จะอยู่ตรงนี้หมดเลยค่ะพี่ขานะคะ โครงสร้างนะคะ เดิมๆของโรงงานนะคะนี่ยังมีจุดแต้มสีเดิมโรงงานยังอยู่นะพี่นะ โครงสร้างนะคะ เดิมของโรงงานนะคะ น็อตเดิมไม่ขยับนะคะ เดิมๆของโรงงานไม่มีรอยประแจนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ ภายในพี่จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าเดิมโรงงานเลยค่ะพี่ขานะคะ นี่เลยนะคะ ลวดลายการออกแบบของเขาสวยงามมากเลยนะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าเดิมของโรงงานเช่นกันเลยค่ะพี่ขาหรือพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากได้เบาะหนังนะคะ ออกรถกับฟ้าวันนี้นะคะ พี่ขานะคะ โทรมาหาฟ้านะ เดี๋ยวฟ้าทำให้เลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าทำเป็นเบาะหนังให้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ เดี๋ยวฟ้าแถมให้เลยนะ ถ้าออกรถกับฟ้านะคะ เดี๋ยวฟ้าทำให้นะจ๊ะในส่วนตรงนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานเลยนะจ๊ะ แต่ถ้าพี่ท่านไหนนะคะ อยากได้เป็นเบาะหนังนะคะ ฟ้าทำให้นะคะ เดี๋ยวฟ้าทำให้นะจ๊ะ แจ้งฟ้าได้เลยนะจ๊ะอ่ะมาในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พี่จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะสามก้านสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะพี่คะเนี่ยเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตนั่งนะจ๊ะ เดี๋ยวฟ้าขออนุญาตนั่งนะคะ มีแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ฟ้าเปิดประตูอยู่มันแจ้งเตือนแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะนี่เลยนะคะ พวงมาลัยสามก้านสวยๆ multifunction นะคะ เดิมของโรงงานเลยค่ะพี่ขานะคะ สวยมากเลยนะพี่นะ นี่นะคะ จะได้เป็นแบบว่าโครเมียมแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตนะคะสตาร์ทรถนะจ๊ะขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูนะคะ กุญแจจะได้เป็นกุญแจ smart keyless นะคะ น้องคันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนะคะ ปุ่มกดนะคะจะมาในรูปแบบของปุ่มกดอัตโนมัตินะคะ หรือที่เรียกกันว่า Engine Start นั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะพวงมาลัย3ก้านสวยๆ เลขไมล์นะคะ การใช้งานน้องคันนี้จะอยู่ที่ 25,000 กิโลเมตรนะคะ 25,174 กิโลเมตรนะคะ ถือว่าการใช้งานน้อยมากเลยนะพี่ขานะคะถือว่าการใช้งานน้อยเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ น้องคันนี้นะคะ นี่หน้าจอสัมผัสนะคะ ขนาดประมาณ 7 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ พี่ขาปรับเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะคะ น้องคันนี้นะคะนี่นะคะ สะดวกสบายแบบนี้เลยแอร์คือแบบเย็นฉ่ำมากนะคะ น้องคันนี้นะนี่ทั้งสองฝั่งเลยนะ มาในส่วนของด้านหน้าตรงนี้เลยค่ะพี่ขาจะได้เป็นแบบว่า มันจะออกเป็นสีน้ำตาลนะพี่ในส่วนตรงนี้นะคะ สีน้ำตาลเรียบเงาแบบนี้เลยนะคะ สีน้ำตาลแบบเข้มๆนะคะ แล้วก็ขอบสีโครเมียมแบบนี้นะ ประมาณนี้เลยค่ะพี่คะตรงนี้จะได้เป็นแบบว่าเป็นพลาสติกอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เอกสารนะคะสำเนารถนะคะ คู่มือก็มีมาให้พร้อมเลยจ้ะพี่นะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วก็ในส่วนของเล่มทะเบียน เราก็มีมาให้นะคะ ไม่ขาดชำรุดหรือสูญหายอย่างแน่นอนนะคะพี่ขา วางใจได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าบริษัทเรานะคะ อย่างที่ฟ้าบอกนะคะ อย่างที่ฟ้าแจ้งไว้เลยนะพี่ขาร้านเราเปิดมานานกว่า 24 ปีนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอนโซลหน้ากันเลยนะคะ นี่ยังดูแบบว่าสะอาดเรียบเงาแบบนี้เลยค่ะพี่ขาไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะคะ ไม่มีริ้วรอยใด ๆ เลยจ้ะนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันเลยค่ะพี่ขาด้านหลังผู้โดยสารนะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวฟ้าเก็บให้นะพี่นะมีรอยเปื้อนนิดนึงนะคะนิดเดียวเองนะพี่นะไม่ต้องดราม่ากันนะคะเดี๋ยวฟ้าเก็บให้นะจ๊ะนี่ด้านหลังนะคะ เช่นเดียวกันที่จะได้เป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าเดิมโรงงานเลยค่ะพี่ขานะคะ แต่ถ้าอยากได้เบาะหนังนะคะ อย่างที่ฟ้าแจ้งไปอย่างที่ฟ้าบอกไปนะคะ ถ้าอยากได้นะเดี๋ยวฟ้าจัดให้เลยนะเดี๋ยวฟ้าจัดให้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ นี่นะคะใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ด้านบนนะคะเพดานคือแบบว่ายังดูแบบสะอาดเรียบเงาแบบนี้เลยค่ะ พี่ยังดูแบบสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะ ไฟก็คือแบบใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีรอยแบบว่ารอยยนต์รอยยันนะพี่นะ ยังดูแบบใหม่อยู่เลยค่ะ พี่อย่างที่บอกก็คือรถมันยังนี่นะคะ ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะ นี่เปิดปิดแบบนี้เลยนะ โอ้สะดวกสบายมากเลยนะคะ ไม่เคยพบไม่เคยเจอนะพี่คะอันนี้จริงๆนะฟ้าไม่เคยเจอนะจ๊ะพี่จ๋านี่ สวยแล้วน่าเล่นมากเลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะพี่ขาสวยๆเลยสวยๆแบบนี้เลยจ้ะนะคะ แล้วก็จะได้เกียร์ออโต้นะคะ น้องคันนี้นะคะ แล้วก็มีเสียบชงเสียบชาร์จมาให้ด้วยนะ น้องคันนี้นะคะ ใส่วางโทรศัพท์ได้นะคะ ตรงนี้นะจ๊ะในส่วนของตรงนี้นะคะ เกียร์ออโต้นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะในส่วนของตรงนี้นะคะ ใส่พวกของกระจุกกระจิกนะคะ ใส่บุหรี่นะ ใส่แบบ กุญแจรถนะคะ ก็ใส่ได้นะคะ นี่นะคะ สะดวกสบายมากเลยนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยค่ะพี่ขานี่เลยนะคะโอ้โหยังดูแบบสะอาดมากๆเลยนะพี่นะ ยังดูแบบใหม่ๆมากเลยนะคะ น้องคันนี้นะอ่ะห้องเครื่องนะคะ น้ำมันแห้งสนิทนะคะ ไม่มีรั่วซึมไม่มีไหลเยิ้มออกมาเลยค่ะพี่ค่ะ จุด mark สีเดิมค่ะ พี่สังเกตได้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่าจุด mark สีเดิมยังอยู่นะคะ นี่จุด mark สีเดิมยังอยู่นะคะ ครบๆแบบนี้เลยนะคะ หมายความว่ารถคันนี้นะคะไม่มีการสลับปรับเปลี่ยนใดๆอย่างแน่นอนเลยค่ะ พี่ตัวเดิมโรงงานเลยค่ะ พี่นะมาเดิมๆกับโรงงานเลยนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนเลยนะแล้วก็ ก่อนที่จะปล่อยรถกับลูกค้าทุกท่านนะคะ เราเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ให้นะจ๊ะในส่วนของแบตเตอรี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้ามันใกล้หมดอายุหรือยังไงนะคะ เราก็เปลี่ยนใหม่ให้นะจ๊ะในส่วนตรงนี้นะ สายอะไรต่างๆนะคะ พี่ขาไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ไม่มีรอยหนูแทะด้วยนะคะ น้องคันนี้นะเดิมๆเลยจ้ะพี่จ๋าเดิมๆเลยนะคะ นี่นะคะเป็นองค์เป็นอาร์ยังอยู่ครบๆนะคะน็อตเดิมไม่ขยับนะคะ เดิมๆของโรงงานแบบนี้นะคะ เดิมๆของโรงงานนะคะสันเหลี่ยมคมนะ แล้วก็แผ่นกันความร้อนเช่นกันเลยค่ะพี่ขายังอยู่เดิมของโรงงานแบบนี้เลยค่ะพี่ขานะคะ สภาพโดยรวมนะคะฟ้าถือว่าแบบยังสมบูรณ์แบบยังโอเคมากๆเลยนะคะ น้องคันนี้ค่ะพี่ขานะคะ สนใจรีบติดต่อหาฟ้ารีบโทรหาฟ้าด่วนๆเลยค่ะพี่ขาหรือพี่ๆท่านไหนนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดหรือไม่สะดวกมาหาฟ้านะคะ พี่จ๋าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลในส่วนตรงนี้นะคะ ฟ้ามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะวิ่งเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็ฟ้ามีบริการส่งรถสไลด์ถึงบ้านเช่นกันเลยนะจ๊ะมีบริการส่งรถสไลด์ถึงบ้านเลยนะคะพี่ขานะคะเสาวิทยุนะคะ เช่นเดียวกันจะมาในรูปแบบของครีบฉลามแบบนี้เลยนะ จะมาในรูปแบบของครีบฉลามนะคะ กระจกไล่ฝ้าเดิมของโรงงานเช่นกันเลยนะ น้องคันนี้นะเห็นไหมจ๊ะ เดิมของโตโยต้านะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ เดิมๆของโรงงาน ไม่มีแบบว่า ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยอะไรใด ๆ เลยค่ะพี่ขานะคะ สภาพยังอยู่เดิมเลยนะ น้องคันนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ กล้องถอยหลังก็มีมาให้นะจ๊ะกล้องถอยหลังไม่มีมาให้นะคะ คือแบบตัว Ativ ตัวโฉมใหม่นะคะ สวยงามมากค่ะพี่ขานะคะ บอกไว้เลยนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยจริงนะคะ น้องคันนี้นะ นี่มาดูในส่วนของด้านหลังตรงนี้เลยค่ะพี่ขานะคะฝาท้ายนะ นี่นะคะโอ้โหถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้อง Ativ คันนี้นะคะ กว้างขวางมากเลยค่ะพี่ขาใส่ของวางของได้จุจริง ๆ นะ น้องคันนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เปิดดูนะคะ นี่นะคะมีเครื่องมือมาให้ค่ะพี่ขาอันนี้ใส่ของวางของได้นะคะ ปกติเลยค่ะพี่ขานะคะ คือแบบว่ามันกว้างขวางมากเลยค่ะพี่ขานี่นะคะ ภายในคือแบบใส่ของวางของได้จุจริง ๆ เลยนะจ๊ะน้องคันนี้นะคะ เดิมๆของโรงงานนะคะ ไม่มีการถอดออกมาแต่อย่างใดเลยนะคะพี่ขานะคะสวยๆเดิมๆเลยจ้ะนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ รีบติดต่อหาฟ้าโดยด่วนเลยค่ะพี่ขาโทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ฟ้ารับสายได้ตลอดเลยจ้ะพี่จ๋านะคะสุดท้ายนี้นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ หากฟ้าพูดผิดประการใดหรือฟ้าให้ข้อมูลไม่ตรงนะพี่ฟ้าขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามฟ้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของฟ้านะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ พี่ๆขาสวัสดีค่ะ